สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจ สาขา 3 โคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 ที่แต่ง VIP หรือแบบเดิมๆ ราคาเบาๆนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ มีไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับนะคะ มาเลือกชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีเปิดสาขาใหม่แถวโคราชนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่โซนนั้นสามารถติดต่อขอ location กับตีได้เลยค่ะ หรือคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถ ทำสัญญาเซ็นเอกสารในจังหวัดที่คุณลูกค้าอยู่ได้นะคะ รถผ่านแล้วเราก็สามารถนำรถไปส่งให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับตีได้ค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้เป็น Toyota Commuter ปี 07.08 ค่ะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ มาเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ เปิดราคานะคะอยู่ที่ 380,000 เท่านั้นค่ะ สภาพสวยๆกันเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ แปลงหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแปลงหน้าเป็นเครื่อง 3,000 ด้วยนะคะ สภาพเครื่องด้านนอกนะคะ ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคาเบาๆด้วยนะคะ เราเปิดราคาให้แล้วนะคะ คันนี้ใครที่ลูกค้าท่านใดที่ต้องการราคาเบาๆนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนี่นะคะ มี ครอบกระจกแบบมีไฟค่ะ มือจับพร้อมฐานอลูมิเนียม กันสาดกันน้ำฝนนะคะ ผ้าม่าน รอบคันค่ะ มีแม็กให้ด้วยนะคะ มีแม็กให้ด้วย แม็ก15น่าจะเป็น15 16เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ฝาครอบน้ำมันอลูมิเนียม เนี่ยค่ะชุดแต่งเยอะมากนะคะ มีครอบ ซุ้มล้อด้วยนะคะ กันกระแทกค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องได้เลยค่ะ เครื่องยังดีอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ค่ะ สภาพดีนะคะ คันนี้เป็นโทนสีครีมนะคะ สีครีมอ่อนค่ะ มีเครื่องเล่นให้แล้วนะคะ เครื่องเล่น CD ค่ะ เครื่องเล่น CD นี่เลยนะคะ เป็น แอร์ไมโครบัส ด้วยนะคะ เป็น แอร์ไมโครบัส หน้า คันนี้ก็แต่ง VIP ค่ะ แต่ง VIP แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังค่ะ นี่ค่ะสะอาดค่ะสะอาดมาก เป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งด้วยค่ะ นี่นะคะ เป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งไซส์ใหญ่ค่ะ นั่งสบาย เบาะ3แถวนะคะ เบาะ3แถวราคาเบาๆค่ะ 380,000 ค่ะ นี่นะคะ มีคอนโซลค่ะ มี power ด้วยนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน หลังคา VIP เป็นแปะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ สะอาดค่ะ มีทีวีจอพับให้ด้วยค่ะ แอร์ไมโครบัสนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะตอนนี้ เปิดแอร์ไว้ด้วยนะคะ ประตูดูดแล้วนะคะ เป็นประตูดูดแล้ว สวยงามค่ะ ใส่ออปชั่นมาครบเลยนะคะ นี่ค่ะ ประตูดูดแล้วนะคะ แม็กพร้อมยางนะคะ แม็ก ดอกยางยังชัดเจนอยู่เลยค่ะ นะคะ มีสปอยเลอร์หลังค่ะ มีการกระแทกนะคะ การกระแทกด้านหลังด้วย มีตู้ซับค่ะ มีครบเลยนะคะ ทีวีเครื่องเสียง นี่ค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ คุณลูกค้าที่ต้องการลดราคา 300,000 นะคะ 300,000 ปลายๆขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่เกิน 400,000 ค่ะ พร้อมใช้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ สวยงาม ค่ะ ตีจะมีลงรายละเอียด ข้อมูลรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ คันนี้นะคะขอ ขายเป็นเงินสดนะคะ ราคาเงินสดนะคะ 380,000 นี่ราคาเงินสดนะคะ นี่ค่ะ มีที่เท้าแขนให้ด้วยค่ะ กล่องเท้าแขนโอ้ยแอร์เย็นมากเลยค่ะ แอร์เย็นนะคะ นี่ค่ะ ไมล์ประมาณ 300,000 นะคะ 290,000 ค่ะ โอเคเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้ ราคาเงินสดนะคะ 380,000 ค่ะ สภาพโดยรวมนะคะ พร้อมใช้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวรถก็บางๆกันเลยค่ะ ออปชันก็มีเยอะค่ะ ออปชันก็มีเยอะนะคะ แปลงหน้าเป็นเครื่อง 3,000 ให้แล้วค่ะ นะคะ เครื่องดี ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ ปี 07.08 ค่ะ ป้ายฟ้าตั้งแต่แรกด้วยนะคะ พร้อมใช้ค่ะ